สวัสดีครับ สวัสดีลูกป้า ลูกหลานเอาอาสู่ขู่ทุกคนผมทวีคนเดิมเลยครับพี่น้องพบพอกับผมอยู่ทาง อำเภอชุมแพนะครับพร้อมกับตัวเลข ของอาจารย์เซียนสมชาย เลขล่างงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566เด้อพี่น้องเด้อ นะครับทายถ้ำ ให้พี่ให้น้องอยู่ภายในวัดสามัคคีชัยหรือว่าทางอำเภอชุมแพ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันกับตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมชายงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับเป็นเลขล่างของเพิ่นพี่น้อง แล้วสำหรับงวดที่ผ่านมาเลขล่างของอาจารย์สมชายเข่าที่ 49นะครับผลฟันที่49เลขล่างนะครับ เลขออกที่ 44 พี่น้องนะครับออกข้างบนที่ 446 พี่น้องนะครับ9กับ 6 เป็นตัวเดียวกันพี่น้องเพื่อให้ที่ 4994 เลขออกที่ 4664 เลยพี่น้องเด้อ นะครับถือว่าเข่าพี่น้องถือว่า เฮงถือว่าปังพี่น้องสำหรับงวดก่อนๆนะครับเลขอาจารย์สมชายนะครับทางจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นให้ฟันที่02เม็ดเดียวนะครับข้างล่างออกที่02เต็มๆพี่น้อง นะครับเอาเลขเพิ่นเข่าดีนะครับยอมรับว่าเลขอาจารย์สมชายในเข่าดีเข่าเทิงเล่าพัฒนานะครับเข่าเทิงเลขใหญ่นะครับส่วนมากเลขเพิ่นที่เข่าเลขข้างล่างพี่น้องเพิ่นฟันเพิ่นเน้นข้างล่างพี่น้องเนาะเอางวดนี้เพิ่นเน้นข้างล่างมาให้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับบ่หลายชุดบ่หลายหางเด้อพี่น้องเด้อนะครับวงกลมให้พร้อมสำหรับเซียนสมชายงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2566 พี่น้องนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเข่าที่ เพิ่นให้ที่49พี่น้องเลขออกที่46เด้อพี่น้องเด้อสำหรับงวดก่อนๆเพิ่นให้ที่02ออกที่02ตรงๆพี่น้องนะครับเบื้องหลักฐานเก่าน้ำกันพี่น้องนะครับ นี่คือหลักฐานเก่าของอาจารย์สมชายหรือว่าเซียนสมชายช่างจังหวัด กาฬสินธุ์พี่น้องนะครับเพิ่นให้ที่9และ0พี่น้องตัวเด่นของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ9และ0เพิ่นจับคู่ให้4994นะครับ4004 3003 3993พี่น้อง4ชุด4หาง งวดที่ผ่านมาได้พี่น้องเด้อนะครับเพิ่นฟันให้2หางก็คือ4994กับ0330พี่น้องเลขออกที่4664พี่น้อง9กับ6เป็นตัวเดียวกัน นะครับสำหรับงวดก่อนๆเพิ่นกับฟันให้ที่02เม็ดเดียวพี่น้องเข้าตรงๆที่02เด้อพี่น้องเด้อ นะครับงวดนี้เพิ่นฟันให้ตัวใดฝากพี่น้อง FC ผู้เข้ามาใหม่มาเก่านะครับเบิ่งให้มันจบแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์ฝากพี่น้องกดแชร์ นะครับคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมนะครับลูกหลานของพี่ของน้องนะครับบ่แม่นผู้อื่นผู้ไก่ฝากน้ำพี่น้ำน้องสู้ขู่สกลซอยเป็นกำลังแรงใจซอยเป็น กำลังแรงใจซอยผลักซอยดันให้ลูกให้หลานนำนี่เด้อพี่น้องเด้อช่องน้อยๆช่องกระพากำพ่อพี่น้องกระพาพ่อพาแม่ก็ยังกระพาช่องอีกพี่น้องนะครับฝากพี่น้องสุขุทุกคนทั้งไกลทั้งไกลนะครับซอยผลักซอยดันให้นำจากคนในพี่น้อง นะครับเนาะ เอางวดนี้พี่น้องสีเฮงบ่เฮงสีปังบ่ปังพี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับเลขล่างของเซียนสมชายงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนสำหรับเลขเพิ่นแตกมาปังมาทุกรอบพี่น้องตั้งแต่เอามาลงทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมปังตลอดกาลพี่น้องนะครับสำเซียนสมชายเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นย่องเพิ่นเด้อพี่น้องมันเข้าอีหลีพี่น้องงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้4994เลขออกที่4664พี่น้อง9กับ6ก็ตัวเดียวกัน นะครับงวดก่อนๆเพิ่นก็ให้ที่0220นะครับเลขก็ออกที่002พี่น้องนะครับมันเข่าก็คือว่าเข่ามันถือก็คือว่าถือพี่น้องช่องแอดทวีคนเดิมเว้าตรงๆพี่น้องบ่ถือก็คือบอกบ่ถือได้พี่น้องเด้อนะครับถือบ่ถือเข่าบ่เข่าก็ลงคือเก่าถ้าพี่น้อง FC หรือว่าอาจารย์ทุกๆอาจารย์เอาเลขมาให้ส่งมาให้ทางช่องก็สิลงคือเก่านะครับขอบคุณอาจารย์ทุกๆอาจารย์ทุกๆแนวทางขอบพระคุณอาจารย์สมชายหลายๆเด้อที่ส่งแนวทางมาให้พี่น้องเว้าหลายใจห้างบัดนี้มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมชายนำกันนะครับทายถ้ำกะให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันภายในบริเวณวัดสามัคคีชัยทางบ้านหนองสะเลาทางบ้านแอดเองล่ะพี่น้องเนาะ เอางวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2566เด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับเซียนสมชายล่าสุดนะครับเปิ้นให้ที่4994พี่น้องเลขออกที่46เด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับหมายเลขโทรเพิ่นพี่น้อง นะครับก็คือ 063 670 8770พี่น้องนี่คือหมายเลขของอาจารย์สมชายเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับล่างงวดนี้นะครับงวดวันจับวันที่1พฤศจิกายนเพิ่นฟันล่างนะครับคือ3เด้อพี่น้องเด้อฟันเม็ดเดียวคือ3พี่น้องนะครับตัวกันตัวรองก็คือ4นะครับ เว้าแน่ๆก็คือมี3กับมี4แหละพี่น้องตัววงกลมตัวเน้นก็คือ3พี่น้องเนาะ เอาตัวเน้นสุดก็คือ3 5 5 3เด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับเลขของอาจารย์สมชายเน้นที่3553เม็ดเดียวพี่น้องนะครับตัวกันตัวรองก็คือ4554นะครับล้มกับพับไปปัดมาพี่น้องแอดทำคลิปก็โอ้ยเนาะ นะครับ5445 3663 4664ได้พี่น้องเด้อนี่คือเลขของอาจารย์สมชายพี่น้อง นะครับรีบลงให้พี่ให้น้องแฟนช่องได้เบิ่งได้ชมนำกัน นะครับหลักฐานเก่าก็อยู่ทั้งซ้ายมือ หลักฐานใหม่ก็อยู่ทางขวามือนะครับงวดนี้เพิ่นฟันที่3เม็ดเดียว ตัวรองก็คือ4นะครับ วงกลมที่3553สำหรับเลขล่างของเซียนสมชายงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับงวดก่อนๆเพิ่นฟันที่02ออกที่02พี่น้องได้ยินได้ชมกันเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็แคปหน้าจอไว้น้ำนะครับแล้วก็เขียนไว้ไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งกันนะครับทางช่องเฮาบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องมักก็ค่อยไปจัดไปหากันค่อยไปซื้อกันผมเป็นสื่อกลาง เป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้อง เพียงเท่านั้นพี่น้องบ่สามารถที่จะรับรู้ได้คือกันว่าเลขสิออกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับอาจารย์สมชายเป็นเพียงแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณเด้อพี่น้องเด้อนะครับส่งมาให้ผมก็รีบลงให้เพิ่นเลย เพื่อพี่น้อง FC จะได้ไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้ท่านนะครับขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทางกรุงเทพนะครับขอบพระคุณ FC นะครับทางกาฬสินธุ์นะครับขอบพระคุณ FC ทางสระแก้วทางสกลนคร ทางนครปฐมทางจังหวัดขอนแก่นทางสารคามทางอุดรธานีทั่วฟ้าเมืองไทยสุขุทุกคนที่เขามาติดตาม รับชมและรับฟังตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ประขามโฆษณาเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแค่ลูกหลานทุกคู่ทุกคนที่เขามากดไลค์กดแค่นะครับขอบคุณคุณขอบคุณอาจารย์สมชายพี่น้องนะครับขาดบ่ได้คือขอบคุณอาจารย์สมชายทางกาฬสินธุ์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์ที่ส่งมาให้กับทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมด้วยดีมาตลอดสำหรับเลขเพิ่นเข่ามาปังมาทุกงวดวันนี้เพิ่นฟันที่3553พี่น้องสำหรับเลขล่างของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับตัวกันก็คือ5445 3663แล้วก็6446พี่น้องตัวเน้นที่สุดก็คือ3553นะครับสำหรับงวดนี้แตกทุกงวดปังทุกงวดพี่น้องนะครับถ่ายคลิปแล้วให้พี่น้องเบิ่งกันอีกรอบหนึ่งก่อนที่จบคลิปพี่น้องนะครับเนาะหน้าจอไว้เด้อนะครับถ่ายคลิปแล้วนะครับทางช่องทางลูกทางหลานก็จะได้ยุติไว้นะครับติดตามน้องตุ่มตามต่อนะครับนี่คือถ่ายคลิปแล้วพี่น้องนะครับแคปหน้าจอไว้นำกันนับงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2566เซียนสมชายล่าสุดเปิ้นฟันให้ที่49เลขออกที่46เลยพี่น้องเด้อนะครับเบอร์โทรเพิ่นก็เขียนให้พี่ให้น้องพี่น้องก็เขียนเอาแล้วก็โทรหาเพิ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับวิ่งข้างล่างข้างล่างพี่น้องเพิ่นวิ่งที่3กับ4พี่น้องเนาะชุดนี้เป็นเลขล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นเน้นที่35 และ53ตัวเน้นของเพื่อนพี่น้อง ตัวกันตัวร่อง ก็คือ4554 3663 4664ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ มีเลขอยู่1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด4หางพี่น้อง แต่เพิ่นกลับให้นำซื้อๆได้พี่น้องเด้อ นะครับ ฝั่งซ้ายมือเป็นหลักฐานเก่าพี่น้องนะครับ ที่4994พี่น้องเพิ่นให้มานะครับหวังว่าพี่น้องคงจะเห็นนำกันลมกับพัดไวๆพี่น้อง นะครับขอโทษขออภัย การถ่ายทำกับสิบ่รู้บ่ลาปันใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บางคนบางท่านนะครับ FC บางคนทักมาแอด Thavi คนเดิมนะครับ การจับภาพ นะครับ การถ่ายทำแอด Thavi คนเดิมยังบ่ผ่านเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าบ่เป็นหยังครับพี่น้อง ผมบ่ได้แข่งกับผู้ใดพี่น้องเฮ็ดตามมีตามเกิดเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่แข่งกับช่องใหญ่ๆเพิ่นนะครับที่ FC บอกว่าให้ไปเปรียบเทียบให้ไปเบิ่งช่องใหญ่ๆเพิ่นช่องนั้นช่องนี้เพิ่นทักผมมาพี่น้อง แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเฮ็ดไปตามภาษาเลยพี่น้องเนาะพี่น้องฮักพี่น้องแพงพี่น้องเลียตนพี่น้องก็เขามาติดตามพี่น้องก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับบ่ขอแข่งกับช่องผู้อื่นเพิ่นพี่น้องเนาะเฮ็ดตามมีตามเกิดโทรศัพท์ก็ใส่เครื่องเดียวพี่น้องนะครับเอาสำหรับช่องใหญ่ๆเพิ่นก็จะมีผู้ละหาเครื่อง6เครื่อง มีขาตั้งกล้องแล้วก็นิ่งพร้อมแอดใส่มือจับเอาพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้จะขอยุติไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปของอาจารย์สมชายเลขล่างนะครับ พี่น้องมักก็รีบไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งกันได้อพี่น้องเด้อฟันที่5335เคียงเคงพี่น้องเม็ดเดียวที่เคียงเคงที่เพิ่นเน้นพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องสู่คู่สุก้นพิจารณาเบิงมักแล้วเบิงแล้วชมแล้วฝากพี่น้องกดไลค์ฝากพี่น้องกดแชร์ กดละ1ไลค์1แค่เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลูกให้หลานช่อง Thavi คนเดิมน้ำนี้ได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขออำลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแห้งสู้ขู่ทุกคนพี่น้องแห้งๆปังๆงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนสู้ขู่ทุกคนพี่น้องสวัสดีครับ